ข้อสอบเวลาเราไปสอบทฤษฎีก็จะประมาณนี้นะคะ มี 5 ช้อยนะคะ ส่วนแนวการออกข้อสอบนะคะ มันก็จะเกลี่ยไปในแต่ละบทนะคะ หมออยากให้เริ่มจากรสยานะคะ ถ้าเราแม่นรสยานะคะ เราก็จะตัดช้อยได้นะคะ ก็จะรู้ว่าอันนี้รสร้อนรสสุขุมอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเรารู้รสนะคะ เราก็สามารถตัดช้อยได้นะคะ แล้วก็พอเราอ่านเรื่องรสยาเสร็จใช่ไหมคะ เราก็ไปที่ หน้าสุดท้ายนะคะ ภาคผนวกนะคะ วิธีการปรุงยาทำยา เช่น ยาผงชงกี่นาที วิธีการทำความสะอาดรางเม็ดลูกกลอนอย่างเงี้ยนะคะ วิธีการทำความสะอาดเครื่องบดยาอย่างเงี้ยนะคะ ถัดมานะคะ อยากให้อ่าน ยาสามัญประจำบ้านนะคะ ว่าแก้อาการแต่ละตัวจะต้องกินยาตัวไหน อันไหนเป็นยาเด็กนะคะ มีน้ำกระสายยาอะไรบ้างนะคะ มีสัดส่วนที่สำคัญนะคะ ตัวน้ำหนักที่มากที่สุดนะคะ ของยาตัวนั้นคือสมุนไพรอะไรนะคะ มีน้ำหนักกี่ส่วนนะคะ ถัดมานะคะ ตัวยาอันตรายนะคะ การประสะสตุฆ่าฤทธิ์อย่างเงี้ยนะคะ เราจะต้องทราบนะคะ ว่ามีขั้นตอนกรรมวิธีอย่างไรนะคะ เพราะว่าเวลาเราสอบ ปฏิบัตินะคะ เราจะต้องมีการเขียนนะคะ แล้วก็การสอบทฤษฎีจะต้องมีการกาช้อยนะคะ แล้วก็น้ำกระสายยานะคะ เราต้องดูน้ำกระสายยานะว่าเอาไว้แก้อะไรนะคะ แล้วถัดมาก็จะเป็นตัวยาที่มีชื่อเหมือนกันนะคะ มีชื่อเรียกนะคะ ตัวยาที่มีสรรพคุณเหมือนกันนะคะ ตัวยาที่มีชื่อเรียกได้หลายแบบนะคะ ถัดมานะคะก็เป็นประวัติของเภสัชกรรมไทยนะคะ ประวัติการแพทย์แผนไทยนะคะ แล้วก็หลักเภสัช4นะคะ แล้วก็จรรยาบรรณเภสัชกรรมไทยนะคะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของฤาษีนะคะ ประวัติยาเบญจกูลนะคะ ว่าท่านไหนใช้ เบญจกูลใช้ตัวยาตัวไหนแก้อะไรนะคะ ใครเป็นคนรวบรวมอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาดูที่ สัตว์วัตถุนะคะ ธาตุวัตถุนะคะ เพราะมีจำนวนตัวสมุนไพรไม่มากนะคะ ยังไงเขาก็ต้องเกลี่ยเฉลี่ยไปให้มันครบครอบคลุมนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูเรื่องสสมนะคะ สมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานนะคะ ถ้าในหนังสือมันยาวนะคะ ก็มาดูในหนังสือของหมอได้นะคะ สมุนไพรในงานสาธารณสุขมูลฐานโดยพิรมนและคณะนะคะ คณาจารย์คลินิกการแพทย์แผนไทยเบญจโรคยานะคะ หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำนะคะ ถ้าไม่มีก็ทัก inbox มานะคะ เดี๋ยวจัดส่งไปให้นะคะ ถ้าใครอยากได้ลายเซ็นก็ให้แจ้งนะคะ จะได้เป็นกำลังใจนะคะในการสอบ แล้วก็ ถัดมาอีกนะคะ เราก็จะต้องรู้พิกัดยานะคะ พิกัดยาก็คือการจัดหมวดหมู่ทิศทางนะคะ ของสมุนไพรไปในรสเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วก็มีออกเรื่องการคำนวณมหาพิกัดนะคะ อย่างตรีผลานะคะ ออกบ่อยนะ ฤดูร้อนนะคะ ใน 3 อย่างนะคะ เป็นอะไรกี่ส่วนนะคะ ฤดูฝน ฤดูหนาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวยา 3 รสนะคะ ยา 3 รส รสประทานนะคะ ยา 4 รส 6 รส 8 รส 9 รสแบบนี้นะคะนะเราจะต้องรู้นะคะว่าชื่อเฉพาะของเขาเป็นยารสอะไรนะคะ ใช้ไม่เป็นเกิดโทษนะคะ แบบนี้นะคะเป็นยารสอะไรนะ แล้วก็สรรพคุณแสลงนะคะ ใช้มากไปแสลงอะไรแบบนี้นะคะ